ทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย วิปติ
ได้ไหม
อันนี้วิปติปฏิภาหยะ เอาเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะโหพุทโธ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
โหธัมโม
โหธัมโม
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อโหสังโฆ
อโหสังโฆ
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สุทินัง
สุตินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสาวะ
อาสาวะ
อยวหังโหตุ
อยวหังโหตุ
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
ดังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทานข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยินดีในทาน
ดีในทาน
การบริจาค
การบริจาค
ขอจงได้สำเร็จ
ขอจงได้สำเร็จ
อาสาวะไข
อาสาวะไข
สิ้นไป
สิ้นไป
เครื่องดองสันดาน
เครื่องดองสันดาน
นิพพานะ นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มายังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหันตุ
ปฏิคันหันตุ
อัมมหากัง
อัมหากัง
มาตาปิตุนัง
มาตาปิตุนัง
อาทินัง
อาทินัง
ยาตกานัง
ยาตกานัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุผู้ทรงศีล
ข้าแด่พระภิกษุผู้ทรงศีล
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านผู้ทรงศีล
แด่ท่านผู้ทรงศีล
ขอท่านผู้ทรงศีล
ขอท่านผู้ทรงศีล
จงรับภัตตาหาร
จงรับภัตตาหาร
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ที่ได้น้อมนำมาแล้ว
ที่ได้น้อมนำมา
เพื่อประโยชน์
แล้ว เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
บิดามารดา
บิดามารดา
บุตรีบุตตา
บุตรีบุตตา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
มิตรสหาย และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่ยังอยู่
ที่ยังอยู่
และล่วงลับไปแล้ว
และล่วงลับไปแล้ว
ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ก็ให้พ้นเสียจากทุกข์
ขอให้พ้นเสียจากทุกข์
ถ้าได้สุข
ถ้าได้สุข
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้ได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้าไม่ถึง
ถ้าไม่ถึง
ขอให้เทพยดาเจ้า
ขอให้เทพดาเจ้า
ผู้มีหูทิพย์
ที่มีหูทิพย์
ตาทิพย์
ตาทิพย์
จงช่วยบอกช่วยนำ
จงช่วยบอกช่วยน
ข่าวกุศลผลบุญอันนี้
ำข่าวกุศลผลบุญอัน
ไปบอกให้รู้
นี้ ไปบอกให้รู้
ถ้ารู้แล้ว
ถ้ารู้แล้ว
จงอนุโมทนาสาธุการ
ขอจงอนุโมทนา
ของพวกข้าทั้งหลายด้วยเถิ
ของพวกข้าทั้งหลาย
ด สาธุ
ตั้งไว้ ได้สวดพระหงส์ให้เด้อได้สวด พระหงส์สวด อิติปิโส พระอาจารย์ที่สวด เอากับเข้ามาซะก่อนเอากับเข้ามาซะก่อนไปรถก็ได้เห็นรถก็ได้จะได้สวดพระหงส์เอาจำแล้ว
อันลุงใจเทศเสื้อในเด้อค่ะเขาก็พูด
หวานก็ หวาน
วันนี้ดาขอลงไลฟ์ก่อนด้วยนะคะแบตจะหมดแล้วค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ
ตั้ง
มีไอติมนะ
ได้แล้วได้แล้ว
ไอติม7ชุดจากที่ว่าถวายพระไปเลย
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยที่ ไม่ได้ทักทายด้วยค่ะ ขอบคุณที่มาอ่านเม้นต์นะคะ
เอาถวายข้าวเลยครับถวายอาหารให้ลูกเสือ
แม่แม่แม่นะคะ ป้าแตนผ้านี้ลุงผ้า
เอาไอศกรีมแล้วเข้ามามันจะละลาย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
พาละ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 
รับยังครับ
ครับเนี่ย เออ เออเออเออเดี๋ยวไอศกรีมเนี่ยมาทีหลัง ไอศกรีมเดี๋ยวเขายอยมาทีหลังมันจะละลาย เออ เออรับนิมนต์รับ <coughs> นี่สวดพระหงส์ให้สวดพระหงส์ สวดพระหงส์ ไอศกรีมแล้วก็เอามา เดี๋ยวจะละลายไอศกรีมก็เดี๋ยว เสร็จแล้วยัง เอาพารับเด้อเอามาเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ มาแล้ว เอาเดี๋ยวค่อยทยอยมาเองก็ได้ ทยอยมา ผู้ชาย
ตับไม่ก็ได้ไม่ก็ได้
เวลาสองจานแล้ว
ก็เลยไม่อ่ะ
อะไร เอารถเอารถ
เอาใส่
เอารถแล้วก็ทยอยมา
เขาก็พูดกันนะ
เอาตามไปนะ เออ
มึงนะมาดิ ไอติม
เดี๋ยวค่อยจับเดี๋ยวค่อยจับมันจะละลายเลย
จะละลายป่ะคะไว้ที่หลังได้
แม่นแม่นแม่น
ที่มาถวายพร้อมกัน
แม่นไปแล้วก็เอามาให้เพิ่นก็ได้ เอา
จุดเลยใช่ไหมครับ
จุดเลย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  ต้องให้ละจุดเลย เออโอเค อันนี้เนี่ย